นะครับตอนนี้ท่านผู้ว่าท่านมาชมตะกร้อทีมชาติสองต่อสามนี้ได้ เหรียญทองที่กัมพูชา
ทำไงแล้วกระชากบอลตัวเองแล้วก็
เอาท่านประธานนะครับท่านประธาน
ยังเป็นผู้เล่นของดอนมโนราฮะกลับมาตั้งเซตกันใหม่ แล้วก็ลูกนี้ฮะกรรมการบอกเข้ามาเล่นในเกมฮะ
ท่านผู้ชม ข้างห่วง ไฟห่วงมือ
เริ่มเล่นครับสำหรับดอนมโน
เซปัตตะกร้อนะครับ ในคู่ที่สองนะครับเซตที่สองนะครับ ระหว่างทีม
ยกเลิฟ
มหกรรมรื่นเริงบันเทิงกีฬาไทยนะครับที่วัดพญาญาติของเรานะครับ
หลักในการส่งเสริมสนับสนุนผลักดันเยาวชนและประชาชนทั่วไปในจังหวัดอีกทั้งยังมีกิจกรรมการความสามารถของนักกีฬาเยาวชนนักกีฬาอาชีพกิจกรรม ซี เอส อาร์ จัดกิจกรรมที่ดีและจะดำเนินการให้การจัดงานในครั้งนี้ประสบผลสำเร็จที่โดดเด่นมีความสามารถ เพื่อจะได้ส่งเสริมผลักดันให้มีโอกาสได้รับการสนับสนุนในลำดับต่อไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี
ท่านผู้บริหารโรงเรียนแฟร์เท็กซ์แล้วก็ค่ายมวยแฟร์เท็กซ์ ท่านนายอำเภอท่านหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดสมุทรสงคราม แขกผู้มีเกียรติ รวมไปถึงเรื่องการ สร้าง นักกีฬาเพราะว่ากีฬาทางเศรษฐกิจ ส่วนที่สองก็คือเรื่องการสร้างความบันเทิงให้กับผู้คนที่เข้ามาเป็นแขก
สอง หนึ่งค่ะ จังหวัดสมุทรสงครามนะคะได้เปล่งประกายมากขึ้นนะคะแล้วก็สร้างให้น้องๆมีความสามารถมากขึ้นด้วยค่ะและลำดับต่อไปนะคะขออนุญาต
ค่ะ ถามว่าไงจ๊ะ
อยากให้พูดถึงการจัดการงานในวันนี้หน่อยฮะ
แล้วต้องมองที่ไหนมองที่กล้องนู้นใช่ไหมมองกล้องนู้นนะ
อ่ามองกล้องไปเลย ก็อยากให้พูดถึงการจัดงานในครั้งนี้นะวัตถุประสงค์หน่อยฮะ
สำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้นะครับ อันแรกเลยต้องการที่จะให้ กีฬานะครับแบบพื้นบ้านกีฬามวลชนโดยเฉพาะมวยเซปักตะกร้อตะกร้อลอดบ่วงชักเขย่อมวยทะเลฟุตซอลฟุตบอลนะครับอยากจะไม่ให้อยู่กับวัดอยู่กับงานวัดสมัยสมัยก่อนเราเด็กๆนะเราก็ไปต่อยมวยงานวัดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นพอยุคนี้เนี่ยงานงานวัดมันจะขาดกีฬาลงไปเพราะฉะนั้นกีฬาเนี่ยจะทำให้ ประการแรกสุขภาพอนามัยดีประการที่สองเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยกีฬาสู่ความเป็นเลิศได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเด็กๆหรือเยาวชนหรือว่าผู้ปกครองนะครับ ให้บุตรหลานเนี่ยสนใจกีฬาไม่ว่าชนิดกีฬาอะไรก็แล้วแต่นะครับก็สามารถที่จะทำให้ อนาคตเนี่ยเป็นนักกีฬาสู่ความเป็นเลิศได้แล้วก็มีอาชีพได้อย่างมั่นคงยั่งยืนนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับ งานที่สมุทรสงครามเนี่ยจากวัตถุประสงค์แรกก็คือที่เราเน้นกีฬา เรื่องความบันเทิงรื่นเริงก็เหมือนกันนะครับก็อย่างน้อยทำให้เกิดความสุขกายสบายใจนะครับยิ่งเจอคุณตุ๊กกี้ได้ยิ่งโอ้โหสนุกสนานชาวบ้านชอบนะครับเพราะฉะนั้น เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวัดสมุทรสงครามด้วยก็เชื่อว่างานนี้นะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยเราจะมีนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวตลาดน้ำตลาดน้ำอัมพวา เชื่อว่าจะมีเงินหมุนเวียนในจังหวัดเนี่ยมากมายทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากเชิญชวน พ่อแม่พี่น้องทั้งหมดนะครับมาเที่ยวมาพักผ่อนกัน สบายสบายใจนะครับ
กิจกรรมที่เกิดที่ในที่นี้นั้นเนี่ยสอดคล้องกับเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยมาก คือทั้ง festival คือจัดเป็นงานวัด สองก็คือว่าเป็น fighting มีกีฬามวย แล้วก็มีกีฬาท้องถิ่นกีฬาพื้นบ้าน กีฬามวลชนที่คนสนใจ คนสามารถร่วมได้ตั้งแต่อายุเล็กๆ ไปจนถึงคนที่มีอายุหน่อยก็จะสามารถเล่นได้นะอันที่สองอันที่สามคือพอมีงานวัดก็จะมีอาหารพื้นถิ่นของอร่อยมาก็เป็น food แล้วก็ ในขณะเดียวกันเราก็เห็นแล้วด้วยนะว่า อย่างดารงดารามาร่วมงานกับเรา แล้วก็คนท้องถิ่นที่เขาสนใจเรื่องศิลปะการแสดงเขาก็มาร่วมกิจกรรมกัน อันนั้นก็เป็นอีกอันหนึ่งที่จะช่วยทำให้ ผู้คนที่เข้ามาเห็นที่นี่เนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักท่องเที่ยว คนท้องถิ่นต่างก็ได้รู้สึกว่าเขาได้ผสมกิจกรรมกัน ได้มาทำกิจกรรมในยามเย็นด้วยกัน การที่เราได้เห็นนะที่นี่มีชาวต่างประเทศมาเที่ยวเยอะพอสมควร แล้วก็พอเข้ามาเห็นกิจกรรมที่ชาวบ้านเป็นคนทำการละเล่นพื้นเมือง งานรื่นเริง หรือว่าอาหารท้องถิ่นก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยทำให้ส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศไทยไปได้ด้วย ในขณะเดียวกันในฐานะที่ผมเป็นประธานที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการกีฬาของวุฒิสภา เราก็ชื่นชมครับว่าเราไม่ได้พูดถึงเฉพาะเรื่องกีฬาเป็นเลิศเท่านั้น แต่เราพูดถึงเรื่องการทำให้ประชาชนสนใจวัฒนธรรมกีฬามาออกกำลังกาย มามีวัฒนธรรมในการชมการเชียร์ ไปตลอดจนถึงการเข้าใจเรื่องการมีวินัยการออกกำลังกาย การร่วมเล่นในกิจกรรมละเล่นเล็ก ๆ น้อยๆล้วนแล้วแต่เป็นการทำให้ชุมชนแข็งแรงขึ้น เพราะฉะนั้นต้องขอแสดงความชื่นชมกับผู้จัดงาน ขอบคุณผู้ที่มาร่วมในการให้การสนับสนุน แล้วก็เชื่อว่า สาม วันข้างหน้านี้ยังมีเวลาที่จะทำให้ทุกคนมาร่วมในงานสนุกๆอย่างนี้ของเราอยู่ใกล้กรุงเทพมากเลยเดินทางมาใกล้ คนจังหวัดอื่นๆที่อยู่ในละแวกที่เดินทางกันมาได้ ก็สามารถมาร่วมกิจกรรมได้อย่างสนุกสนานครับ
ครับก็ในในฐานะคณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านประธานการจัดงานแล้วก็ท่านท่านนายกสมาคมแห่งจังหวัดที่มีความคิดริเริ่มนะครับ ในการนำกีฬาที่ได้รับความนิยมมาตั้งแต่สมัยเราอย่างเด็กๆตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายมาผสมผสานกับเมืองแห่งการท่องเที่ยว ซึ่งเราถือว่าอัมพวาเนี่ย เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบ ไม่ต่ำกว่าร้อยปี ซึ่งชาวไทยและชาวต่างประเทศรู้จัก ผมคิดว่าการจัดงานในครั้งนี้นะครับ จะทำให้ชาวต่างชาติและคนไทยนะครับ ได้รู้จักสถานที่นี้มากยิ่งขึ้นทั้งที่รู้ดีอยู่แล้วนะครับ มากยิ่งขึ้นแล้วก็จะเป็นแรงจูงใจที่จะทำให้นักท่องเที่ยว เข้ามาในจังหวัดมากขึ้นครับครับผมครับ
ครับก็ต้องบอกว่าวิถีไทยมวยไทยนะครับ ก็ขอบคุณที่ได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะฮะก็ได้เห็นน้องๆเยาวชนนะฮะสนใจเรื่องกีฬามวยมาก ก็ต้องบอกครับว่ามวยไทยเราเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยนะครับ เป็นวัฒนธรรม เป็นประเพณีแล้วก็เป็นศิลปะการป้องกันตัวตั้งแต่บรรพบุรุษสืบทอดมาถึงเรานะครับ ก็อยากให้คนไทยนั้นรักมวยไทย มวยไทยนี้ดังไกลไปทั่วโลกครับ ยินดีมากครับ
ที่ใน part บันเทิงบ้าง
ที่ค่ะ
ฝากด้วยนะคะ นอกจากจะมาเชียร์กีฬาแล้วนะคะ ก็ยังมาจับจ่ายใช้สอยในเรื่องราวของผลิตภัณฑ์โอท็อปของพี่น้องชาวสมุทรสงครามนะคะ และสำคัญคือนอกจากตุ๊กกี้แล้วก็จะมีน้องๆเพลงเอก มีพี่เท่งด้วยแล้วก็มีน้องเปาวลีด้วยนะคะ สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ที่นี่นะคะ เชิญชวนด้วยนะคะ ค่ะ
ถ้ามาหาก็ไม่ไหวแน่
<laughs>
ต่อข้อนี้นะครับหนึ่งสองสามครับ